เฮ้ยตัวใหม่อะกูว่าไม่เท่าไหร่หรอกว่าคันกดอันติกูมาแล้วล่ะได้ปะเนี่ย mega kill เฮ้ยตัวใหม่แม่งแอคจัดเลยว่ะ อ้ำอ้ำก็พอตัวนะครับขอแอคหน่อยละกัน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กลัว กลัวไม่
โอ้
โอ้โห
โห นี่ตัวนี้เลยเชื่อกู
อะไร
ตีมี่ก็โถมมาดีครับน้องๆออกแทงล้วนแล้วเอาเกาะไฟ burn แม่งเลยเข้ามากู burn อะ
ที่กูบอกกูไม่โดนเพราะมีอันติกูกู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีแม่งเคลียร์ไวจัดๆ <coughs> ฟิกแล้วอ่ะ แต่กูก็โคตรเจ็บ มันเก็บโอ้ มันเอาบับบูมาโชว์กู
แอปหนืดนี่ โอ้โห
แม่งเยอะไปว่ะมึงมารับไอ้นี่ก่อนคลิปกลาง
กำลังไปกำลังไป โอ้ยนี่อันนี้มันต้องโดนเหรอเรื่องนะ
ไม่สี่ว่ะ เออแม่งดิฟิกแล้วฟิกแล้วน่ะสวย
เออ
ไอ้ม้ามา
เฮ้ยเติมได้ปะ
มันจะแจกบัตรจับมือใส่มึงแล้วอ่ะ
แบบ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเติมแล้วมา
ต่อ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 เอาเร่งฟาร์มเร่งฟาร์มเร่งฟาร์มมาเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยวมึงลัดคลิปตัวนี้เอาเลือด กูไม่มีอะไรเลย ยิงธรรมดา นี่แน่นี่แน่นี่แน่จะขึ้นมาเหรอจ๊ะมันกระดาบโปลีเกินฝั่งนู้นนะโธ่
ระเบิด
เจ็ดชู
พลิก
มึงกดอันติก็หลบได้ มึงไม่ต้องฟิก ฟิกป่ะน่ะเมื่อกี้
มันพลิกมันพลิก
เออ
อ้าว
กดอันติก็หลบได้นะ อย่ายิงชิงไอ้สัตว์ยิงชิง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ทุบไปก่อนแล้ว
กูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์จะ มาดิ
มันก็มัน
กูกลัวตัวนี่ไอ้สัตว์กูไม่กลัวตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปานมันปาน
ไอ้นก ไอ้นกนี่ กูไม่กลัว กูกลัวมีหน้า <laughs> โอ้มันไม่แจกบัตรจับมือเลยว่ะม้าคุงอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย
ทำไมมันโดนสตันหนักขนาดนั้นวะ
<laughs> ทันไปเลยมันเยอะ
กูกู
ป้อมกลาง
โซโล่คิว
จบจับจบจับโดโดโดบินห้าบินห้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีความเร็วโจมตีเท่าไหร่ถ้าครบเซตจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครับผม ถ้าครบเซตนะธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็วดาบชี้สลิกสติงทารอนครับอีกชิ้นหนึ่งแล้วแต่นะแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์และทรงผม
ล้าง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  เดี๋ยวมา
เกินปุยมุ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ไม่เอา
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อ กูเกลียดคำนี้ มันกวนตีนเกิน ทำไมไม่เปิดกล้องยังไม่อาบน้ำครับส่วนใหญ่เปิดตอนเย็นนะครับผมอาจจะประมาณห้าโมงนะครับรอบเย็นนะครับ เปิดกล้องครับ ตอนเช้าไม่ค่อยอยากเปิดนะไม่ได้อาบน้ำนะครับเปลืองน้ำด้วยประหยัดประหยัดหน่อยช่วงนี้ รอเปลี่ยนรัฐบาลก่อน โอ้ยเฮ้ยมาลาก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 มา
มาแล้ว
ปาบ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  อืมถึงกับฟิกออก ตัวนี้เล่นยากไหมไม่ยากเลยครับ ง่ายง่ายมากๆครับ ตัวมันไม่มีอะไรเลยครับ คือ แค่เขาเรียกว่าอะไรอะ หาจุดยืนให้เหมาะสมแค่นั้นเองครับแล้วก็ ผมพูดตรงๆว่าตัวนี้เล่น solo rank ไม่ได้นะครับอืมมันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ ต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กในการเล่นนะ เล่นโซโล่ไม่ได้นะครับ solo rank แนะนำเป็นฮายาเตะเอลสุนะครับถ้าจิตใจเราสะอาดร่างกายก็สะอาด หุยะหุยะหุยะ OnlyFans เหรอครับ ชื่อช่อง pjy ว่าวิวเชี่ยทีมเรามันโหดเกินปุยมุ้ย มึงไม่ให้เกียรติฮีโร่โปรลีกฝั่งนู้นเลยอะ
นั่นน่ะดิ
ไม่ให้เกียรติฮีโร่โปรลีกฝั่งนู้นเลยอะดูดิเขาหยิบมาโถมพวกเราเลยนะเนี่ยคือกูพูดตรงๆนะเว้ยผู้หญิงอะอย่าหยุดสวยใช่ป่ะ
เออ
carry ก็ต้องอย่าหยุดโหดเว้ยหมายความว่ายิ่งมึงปล่อยเวลาให้มันผ่านไปอะ carry มันควรที่จะต้อง โหดขึ้นแบบ ไปอีกอะเข้าใจป่ะ
เออ
carry มันควรจะเป็นแบบนั้นเว้ย carry มันไม่ควรหยุดโหดแบบของครบหกช่องแล้วหยุดโหดอะเออของครบหกช่องแล้วหยุดโหดอะมันควรเป็นของตำแหน่งอื่นเว้ยแต่ carry ที่แบบว่าเล่นด้วยความอดทนอะโดนกระทืบมาตั้งแต่ต้นเกมอะ late game มันควรที่จะแบบเขงกว่านี้ มันอัพมันควรที่จะอัปเกรดได้อะ เป็นการลงโทษคนที่แบบจบช้า
ที่แบบ snowball มาแล้วแบบไม่ยอมจบ
เอออะไรแบบนั้นอะคือ carry มันควรที่จะแบบ
เออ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 
stack ความโหดขึ้นไปเรื่อยๆแบบอาจจะเป็น อัปเกรดธนู โบอะไรอะ Morning Star Bow of Slaughter อะไรอย่างเงี้ยอัปเกรดแบบ
เออลาง
อัปเกรดขึ้นไปอะไรแบบ เออว่า เกมนี้ยังไม่มี item ยิงแล้ว burn mana นี่นะเนี่ยถ้ามีนะ จุ้งเลย <laughs> burn ยับอ่ะ
เมดร้อง เนี่ยเมดคือแบบ
อุ้ย มีชุบปะวะกูอยากห้าว <laughs> ยังไม่กดอ่ะยังไม่ทันกดอันติเลย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เมกาต้องมาแล้วล่ะ
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ ไอ้เจอแล้ว
ข้างหลัง
เจอแล้ว ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยเมกาคิวโอ้ไม่เท่าไหร่ เนี่ย
An ally has been defeated.
อยากโดนคุณนายบิด <laughs> อยากโดนคุณนายบิดว่ะน้องๆ rune อะไรครับตัวใหม่ rune Rampage ครับ Rampage Spirit Dragon
ไม่อยากจะเชื่อ
มันดักเพื่อนเรา
โอ้โห
มันดักเพื่อนเรา มันอมตะโคตรนาน
มาดิโอ้มาดิ
รวมตัวเตรียมบวก
ไอ้คุยก่อนว่า
เฮ้ยแต่ถ้าจบไม่ได้อย่าถ้าจบไม่ได้ปล่อยจบไม่ได้ปล่อย แม่งจะถ่วงเวลาไอ้สัส
An ally has been defeated.
The best intelligence agent is on it. Wait for me, secrets.
お前はもう死んでいる。何？
ไม่อยากจะเชื่อ Triple kill. Legendary. ถอย
Hurry up!
Onslaught.
Ready?
กูเลยยังชอบ กูเลยยังชอบเลยครับ
Your mind.
ขอแอคหน่อยละกัน